สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบสองตัวบนชนห้าสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากเจ้าหน้าทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ มาดูกันที่มองตัวเลขนะครับที่ผมเลือกพิจารณาเนาะ เลือกพิจารณาจะเลือกได้ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ หลุดก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เอ หนึ่ง ที่เลือกมานะครับ เอ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หกขีดศูนย์ ไม่ใช่ เอ หนึ่ง นี่มัน เอ สี่ นี่นะลืมไป นี่จะเป็น เอ สี่ นะครับ เอ หนึ่ง ไม่ได้ใช้ นี่เป็น เอ สี่ นะครับ เอ เก้า A A หนึ่ง นี่พิจารณาเอาพิจารณาไม่ได้ใช้ เอ หนึ่ง เนาะ ที่เรียกเข้า หก เก้า หก เก้า หก นะครับนี่ไม่ที่ด้านบนเนาะ เหลือ เอ หนึ่ง กับ เอ สี่ เลือก เอ สี่ นะครับ มาพิจารณางวดนี้ หลุดงวดนี้งวดเดียว ขีดศูนย์ก็บวกบวกสี่นะครับให้เป็นศูนย์ตัวนี้ บวกสี่เป็นหก มันก็จะเข้าหกห้าเอง สองบวกสี่ได้หก มันก็ได้หกห้าเองเพิ่มนี่ก็บวกสี่ได้ศูนย์ ตำแหน่งที่มันเคยหลุดคือตัวนี้เอามาพิจารณาด้วยเองนะครับ เผื่อมันหลุดกันมันหลุดตำแหน่งเดิมเนาะก็เลยเอามาพิจารณาด้วยนั่นเองนะครับ ที่มาของสูตรนี้เนาะ ที่มาของ ที่มาของสูตร บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง จะเป็นไง บี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับมีเข้ามีหลุดเนาะ เดินยาวเวลาเดินต่อข้างหน้านี้มันจะมีเข้ามีหลุดเนาะ เดี๋ยวหลังเข้าดีทุกสูตรเวลาเดินหน้านี่ มีเข้ามีหลุดเท่ากันเลยนะครับ มีหนึ่งคือตัวนี้เนาะ ที่แล้วเข้า เก้าตัวเดียวแล้วก็บวกเจ็ดไปก็จะเป็นหกนั่นเองก็จะเป็นเก้าหกเนาะ นี่บวกเจ็ดไปก็จะเป็นเก้าเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สองขีดเก้าคือตัวนี้ เอง ตำแหน่งที่มันหลุด มาพิจารณาด้วยแล้วก็ บี สาม ใช้ บี สาม เนาะ มีสองมัน บวกแล้วมัน หลุดมัน มันตรงกันไม่ครบทั้งสามที่มันหลุดมันมีแค่สองกันที่ตรง ก็เลยไม่มั่นใจ อ่ะตัวนี้เนาะ บวกกันได้ได้บวกกันได้บวกบวกหนึ่งได้สี่ก็จะเข้าสองสี่ใช่ไหม บวกหนึ่งได้ห้าก็จะเข้าหกห้าอันเองที่มันหลุดบวกหนึ่งได้หกงวดที่แล้วเนาะก็จะเข้าเก้าหกกันเอง วันนี้ก็บวกหนึ่งได้หกเลยตัวเดิมเนาะ จะไปเข้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าขีดหกก็คือตัวนี้ นั่นเอง เพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดมาพิจารณาด้วยนั่นเอง แล้วก็ สูตรนี้มาจาก อันนี้มาจากครบ อันนี้มาจากครบสองตัวบน ที่มาจากครบสามตัวบน สองสูตรนี้นะ เอามาเทียบชนให้มันได้น้อยชุดนั่นเอง ถ้ามันมาครบสามตัวบนสองตัวบนมันก็จะมาด้วยเหมือนกันนั่นเองครับ สองสูตรนี้เทียบได้สองแบบเดี๋ยว งวดหน้าไอ พี่น่าจะมาจับสามตัวบนอย่างเดียวเนาะทีนี้ยังมาจับสองตัวบน นั่นเองครับ คู่กับสองตัวบนมันจับได้สองแบบเนาะถ้าถ้าครบสาม เออตัวนี้นะสี่หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์สองขีดสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองขีดสามตัวนี้เนาะ สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองขีดสามบวกหนึ่งเป็นสามนั่นเองมันก็มันที่เริ่มบวกหนึ่งก็เป็นหกใช่ไหม มันจะเป็นหกเก้าหกครบแล้วก็ ที่ที่มันหลุดอ๋อที่มันหลุดมีหลุดแค่งวดเดียวตัวนี้เนาะ วันนี้ก็บวก หนึ่งมาเอง ตัวที่ตำแหน่งที่มันหลุด มาพิจารณาด้วย เองแล้วก็ สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งขีดหกก็คือตัวนี้นะ สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งขีดหกบวกห้าได้หกกันเองนะครับ คือตัวนี้นี้บวกห้าเออบวกห้าได้เจ็ดนั่นเองก็จะครบก็เจ็ดแปดนั่นเอง นี่บวกห้า ได้สี่ก็จะเข้าสี่หกครบนั่นเองบวกห้าได้สาม เองมันก็จะได้ มันออกสองสี่อยู่แล้วนั่นเอง ก็คือเพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดมาพิจารณาด้วยนั่นเองการมันมาอีก เผื่อมันจะมาตำแหน่งเดิมแล้วก็เอามาพิจารณาด้วยตำแหน่งตำแหน่งนี้นั่นเอง นี่คือที่มาของตัวเลขที่ผมยกมานะครับนี่ มาชนกันทั้งสี่สูตรก็จะห้าสูตรเนาะเอา ว่าสูตรสูตรมาครบเราต้องจับทีเดียวห้าสูตร เอาเฉพาะสูตรไม่เอาไม่เอา สองสูตรขึ้นไปเหมือนกับเด่นนะ ถ้าเด่นสิบหน่วยเราจะจับสองสูตรขึ้นไปที่ตัวชนถ้าสูตรมาครบต้องเอา ทุก ต้องเอาเฉพาะสูตร ชนทุกสูตรนั่นเอง อะไรนะครับ สามสี่ห้าหกแปดเก้าคือ สาม สี่ห้าหก แปดเก้าสามสี่ห้าหก แปดเก้า สามสี่ห้าหก แปดเก้านั่นเองที่มันชน สาม สี่ห้าหกแปดเก้า สามสี่ห้า หก แปดเก้าในชนห้าสูตร เป็นห้าสูตรจะได้สามสี่ห้าหกแปดเก้านะครับ วิธีการจับก็จะได้แตกต่างกันนะครับ วิธีการจับแตกต่างกันจากเส้นเด่นสิบหน่วยในส่วนหนึ่งจะจับ ที่จับที่ที่ในสูตรนะครับแต่เฉพาะแต่ถ้าสูตรมาครบก็จะจับเฉพาะตัวที่ชนมาเอง ก็คือสาม สี่ ห้า หก แปด เก้าไม่ไม่ต้องไปจับในสูตรนะครับจับตัวที่ชนออกมาแล้วทั้งหมดนั่นเอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้าจับแบบนี้นะสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า ก็สามจับถึงเก้าแล้วก็จับสี่ถึงเก้า สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้านั่นเอง ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้าถึงเก้าไอ้สี่ถึงเก้าแล้วก็จับห้าถึงเก้าเนาะ ห้าถึงเก้าจะเป็นห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า จะเป็นห้า หก ห้า แปด ห้า เก้านั่นเอง แล้วจับหกถึงเก้า หก แปด หก เก้านั่นเอง หก แปด หก เก้า แล้วก็จับแปดถึงเก้าคือแปด เก้าเองนะครับแปด เก้า เก้าแล้วก็จับเบิ้ลตัวมันเองเนาะเพราะหมดทุกตัวแล้วให้จับเบิ้ลตัวมันเอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก แปด แปด เก้า เก้า สาม สาม สี่ สี่ ห้า หก แปด แปด เก้า เก้านั่นเองนะครับนี่วิธีการจับ สูตรมาครบให้จับแบบนี้นะครับจับ อาจจะแตกต่างกัน จากสูตรเด่นสิบหน่วยนั่นเองนะครับ ชนเด่นก็เลือกแตกต่างกันเนาะชนเด่นสิบหน่วยเอาสองขึ้นไป แต่ถ้าสูตรชนเด่นของสูตรมาครบต้องเอาทั้งทุกสูตรนั่นเองนะครับต่างกันแบบนี้นะ ใครดูใครดูใครดูก็จะรู้เองว่ามันจับแตกต่างกันนะ นั่นเองนะครับมีจุดที่แตกต่าง แล้วเมื่อได้มาแล้วก็สูตรกรรมการของเราก็จะเป็น สูตร อี พี ที่หนึ่ง ถึงสาม อี พี อี พี ที่หนึ่ง ถึงสามของบนเนาะ สาม อี พี แรกของบนเนาะ สาม อี พี แรกของบนจะเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม อี พี แรกของบน อี พี ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองจะเอามาเป็นสูตรกรรมการคัดเด่นนะครับ นะ สาม สี่ชน ให้ดูสีก็ได้นะครับสาม สี่ถ้าสีนี้ชนสาม อี พี นะครับ สาม สี่นี้ชนสาม อี พี ไม่ต้องดูทุกแผ่นก็ได้ให้ดูให้ดูที่สีเพราะว่า เราเขียนไว้แล้วจะให้ดูง่ายขึ้นเนาะ ให้ดูที่สีไปเลย ถ้าสี แบบนี้แสดงว่าชนทุกแผ่นนั่นเองชนทุก อี พี หนึ่งชน สาม อี พี แรกของบนทั้งหมดนั่นเอง สาม ห้า สาม ห้าสีเหลืองชนหนึ่งในสาม อี พี นะ เป็นเฉพาะ อี พี นี้นะสิบสอง หนึ่งในสาม อี พี คือชน อี พี เดียว ห้า สามใช่ไหมลองดูนะมีไหม สาม ห้า อี พี นี้ก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ สาม ห้า อี พี นี้ก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ คือสีเหลืองชนหนึ่งในหนึ่งในสาม อี พี นั่นเอง นี่คือหนึ่งในสาม อี พี นะ สาม หกชนกี่ อี พี สาม หกสีนี้ชนสอง อี พี นะครับไม่ต้องดูเยอะก็ได้ สองในสาม อี พี แรกของบนนั่นเอง สาม แปด สาม แปดชนสองในสาม อี พี นะครับ สองในสาม อี พี แรกของบนนะ ไปสู่กรรมการ สามเก้า ไม่ชนนะครับ สามเก้าชนหนึ่ง อี พี นะครับหนึ่งในสาม อี พี แรกนะ หนึ่งในสาม อี พี แรกของบนนะครับสามเก้าเนาะ สี่ห้า สี่ห้าสี่นี้ชนสี่ อี พี นะไอ้สาม อี พี สาม อี พี แรกของบนนะครับ นี่คือเป็น สี่หก สี่หกไม่ชนนะครับ ไม่ชนนะครับ สี่หก ไม่ชนสัก อี พี ก็จะกาออกนะครับ สี่หกไม่ชนสัก อี พี อย่างนี้กาออก สี่แปดชน กี่ อี พี มาดูกันนะครับ ไม่ชนนะครับ ทีนี้ก็ ไม่ชนนะครับ สี่แปดไม่ชนสัก อี พี เลยนะครับแล้วก็ ไปพิจารณาเป็นอันดับสุดท้ายนะกากบาทนั่นเอง สี่เก้าชนสาม อี พี นะครับชนสาม อี พี สี่เก้าชนสาม อี พี นะ ห้าหก ห้าหกชนกี่ อี พี มาดูกันนะครับ ห้าหก ห้าหกไม่ชนสัก อี พี เลยนะเอ้ยชนสอง อี พี นะครับ ห้าหกนี่ สอง อี พี มองผ่านได้ไงไม่รู้ ห้าหกชนสอง อี พี สองในสาม อี พี ห้าแปดชนกันที่ หนึ่งไอ้สอง อี พี นะครับสองในสาม อี พี ห้าเก้าชนกันที่ หนึ่งในสาม อี พี นะครับห้าเก้า หนึ่งในสาม อี พี แรกของบน หกแปดชน อี พี มาดูกันนะครับหนึ่งไม่ชน สองก็ไม่ชน หกแปดไม่ชนสัก อี พี นะครับกาออกนั่นเอง หกเก้า เก้าชนกี่ อี พี มาดูกันนะครับหกเก้ามีชนไหมดูพร้อมๆกันนะ หกเก้าชนสองในสาม อี พี นะครับ เอามาดู แปดเก้า แปดเก้าก็ชนสองในสาม อี พี นะครับ สองในสาม อี พี จะเป็นสีชมพูเนาะอันนี้ สามสาม สามสามสามสี่ห้าหกแปดเก้ามีชนกี่ อี พี เนาะ ไม่มีเบิ้ลนะครับ มีห้าห้ากับเก้าเก้าเนาะ ห้าห้าหนึ่ง อี พี เก้าเก้าไม่ชน เก้าเก้าก็มีหนึ่ง อี พี เนี่ยนะลืมไป นี่เก้าเก้า ห้าห้ากับเก้าเก้ามีหนึ่ง อี พี เนาะ หนึ่งในสาม อี พี ห้าห้ากับห้าห้า กับเก้าเก้า อันเองนะครับ เบิ้ลมีห้าห้ากับเก้าเก้าเนาะ เบิ้ลมีห้าห้ากับเก้าเก้า หนึ่งในสาม อี พี นั่นเองนะครับ ค่าเด่นก็ได้ตามนี้นะครับ ใช้สาม อี พี แรกของบนคัดเด่นไปสู่กรรมการเนาะ ปีนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบห้าแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ